สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ เราก็มีเมนูอาหารหลายอย่างครับมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นตำป่านะครับ ผมลืมหวัดดี สวัสดีครับ อันนี้เป็นตำป่าเนาะ อันนี้ต้มงัวครับ ต้มงัวขมๆ อันนี้ทอดไข่ดาว แล้วก็ลูกชิ้นครับ เอาเลยครับ แต่ว่านี่ ใครอยากก็มาเลยครับ เอาแบบผมตัดตำป่าก่อนเลย เบิ่งๆ คำยังไง มา ต้มงัวครับ นี่ครับ ไปกับความขม ดูสิ มาเด้อพี่น้อง ไปอยู่บ้าน ตำป่าคำใหญ่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นี่ครับ มาครับ จัดไป นะครับ มาครับ คำนี้เพื่อท่านผู้ชม ตำป่าตำ ละมุนมาก อีกคำครับ ผม สุดนะ กินครับ นะครับ หลามาครับ ติดๆ ลูกชิ้นครับ ตอนนี้บ่ได้แล้ว กินอย่างเดียวครับ ตำป่า เดี๋ยวไข่อีกหน่วยหนึ่งนะครับ นี่เลย กินกับตำป่าจั่งซี้เลย โอ้ย ถืกพริก ผมเผ็ด นี่ คำใหญ่ๆ จั่งซี้เลยครับ จั่งสะใจ มา ได้แล้วมัน ครับ ผู้ใดชอบสไตล์บ้านๆ แบบนี้ ก็กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อครับ กดแชร์ กดไลค์ก็ดีครับ สำหรับมื้อนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ